สวัสดีค่ะ ชื่ออัชฎาวุช ทานา นักศึกษาสาขาวิชานวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้จะมานำเสนอผลงานชื่อเลขามาลัย ซึ่งเป็นผลงานในรายวิชานำเสนองานศิลปะประดิษฐ์ แนวคิดนะคะ เป็นการนำรูปแบบทรงเลขาคณิตเหล่านี้มาสร้างสรรค์ผลงานในการทำพวงมาลัยชำร่วย ซึ่งมีจุดมุ่งหมายในการสร้างผลงานที่ไม่มีแต่เพียงความสวยงามในเชิงศิลปะ แต่ยังเปี่ยมไปด้วยความหมายอันดีงาม เพื่อใช้เป็นของที่ระลึกในงานมงคลต่างๆ อันเป็นการส่งต่อความปรารถนาดี ความโชคดี และความรุ่งเรืองให้แก่ผู้รับ ผลงานนี้สร้างขึ้นเพื่อให้มีเอกลักษณ์และสื่อความหมายอันดีงาม เหมาะสมแก่การมอบให้โอกาสมงคลต่างๆ โดยเน้นการออกแบบที่มีความคิดสร้างสรรค์และเป็นไทยร่วมสมัย ผสมผสานกับหลักความงามสากลของรูปทรงเลขาคณิตค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำวัสดุและอุปกรณ์นะคะ จะมีไหมพรมค่ะ มีด้ายค่ะ มีกรรไกร มีคีมตัดลวดค่ะ มีครีมปากคีบค่ะ มีลวดฟุตเบอร์ 18 มีแท่งกาวค่ะ มีเข็มมือ มีไม้บรรทัดในการทำพู่อุบะมาลัยสีชมพูนี้นะคะ มีขั้วทองค่ะ มีลักวงนะคะ มีมุกไล่ไซส์ค่ะ 4 ไซส์ แล้วก็มีเพชรประดับสำหรับประดับมาลัยค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำพู่นะคะ สีชมพูในการทำอุบะมาลัยนะคะ จะใช้ไหมพรมสีชมพูในการทำไหมพรมเป็นไหมพรมเส้นเล็กนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนหรือว่าร้านจิปาถะทั่วไปได้เลยค่ะ การทำพู่นะคะ จะใช้ไม้บรรทัดในการพันนะคะ พันโดยประมาณ 70-80 รอบนะคะ เมื่อครบแล้วค่ะ ให้ตัดเหลือปลายนิดนึงนะคะ แล้วรูดออกจากไม้บรรทัดเบาๆค่ะ เมื่อดึงให้จับตรงปลายไหมพรมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ไหมพรมแตกออกจากกันค่ะ จากนั้นนำปลายเดิมนะคะ สอดเข้ารูตรงกลางของไหมพรมค่ะ แล้วนำมามัดเป็นปมนะคะ เพื่อไม่ให้ไหมพรมหลุดค่ะ จากนั้นตัดแบ่งครึ่งไหมพรมนะคะ แล้วจับไหมพรมให้เป็นกึ่งกลางค่ะ ทบครึ่งค่ะ ใช้ไหมพรมอีกเส้นนะคะ มาพัน รอบข้างบนค่ะ ให้แน่นเลยนะคะ แล้วขมวดปมหนึ่งรอบค่ะ แล้วมัดนะคะ มัดอย่างต่ำ 2-3 รอบนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ ความใหญ่ของอุบะพู่นะคะ จะอยู่ที่
ตัดปลายออกนะคะเล็มปลายให้เท่ากันค่ะ
ต้นแบบที่เราทำนะคะเช่นไม้บรรทัดจะอยู่ที่หน้าใหญ่หรือหน้าเล็กค่ะ ถ้าเกิดว่าหน้าใหญ่ พู่เราก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นการร้อยนะคะ จะใช้ เข็มมือนะคะร้อย อุบะค่ะ แล้วก็ด้ายค่ะ ดึงได้พอควรนะคะ ต่อไปคือร้อยผ่าตรงกลางของให้กึ่งกลางนะคะ
ตัดค่ะ
แล้วขมวดปมค่ะ ตามด้วยข้อทองไซส์กลางนะคะ บีบค่ะให้เป็นจุกขั้วสวมกับอุบะนะคะ ต่อไปตามด้วยขั้วทอง แบบหนานะคะ แล้วก็มุกเม็ดใหญ่ค่ะ 1 เม็ดนะคะ มุกอีกไซส์หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นมุก ไล่ไซส์นะคะ อย่างละ2 เม็ดค่ะ ตัดให้เหลือได้ประมาณ1 คืบนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำพวงมาลัยนะคะ จะใช้ ลวดฟุตเบอร์ 18 นะคะ ใช้ครีมปากคีบดัดลวดให้งอขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วร้อย ให้เต็มลวดเลยค่ะ เมื่อร้อยเต็มลวดแล้วนะคะ จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นำปลายสองข้างของลวดนะคะ มา ยึดติดกันค่ะ โดยการ มัดให้แน่นนะคะ อันนี้จะใช้ครีมปากคีบช่วยนะคะ แอบจะใช้แรงนิดนึงค่ะ หมุนจนกว่าจะแน่นเลยนะคะ แล้วใช้ ครีมตัดลวดตัดค่ะ ระวังนะคะครีมตัดลวด ระวังลวดมันจะกระเด็นนะเข้าตานะคะ แล้วก็ดัดให้ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ พอได้รูปทรงแล้วนะคะ จะนำ อุบะอันนี้ทั้ง 5 เส้นนะคะ มาประกอบเข้ากันค่ะ ก็จะได้เป็นอุบะ1พวงอย่างนี้นะคะ พอได้อุบะพวงแล้วก็พวงมาลัยที่ร้อยสำเร็จแล้วนะคะ นำมามัดค่ะ ตรงทะแยงมุมนะคะ ตรงที่เราตัดลวดไปเมื่อกี้ มัดให้แน่นเลยค่ะ มัดปมสัก 2-3 ครั้งนะคะ จนกว่ามั่นใจว่าเชือกแน่นแล้วค่ะ ใช้กรรไกรตัดด้ายออกค่ะ ต่อไปจะเป็นการติดเพชรประดับนะคะ อันนี้จะเป็นเข็มกลัดหน้าอกนะคะ โดยการเรามาอะแดปให้เป็นที่ติดพวงมาลัยค่ะ โดยการใช้ปืนกาวยิงนะคะ ติดค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับผลงานที่มีชื่อว่าเลขามาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยชำร่วยที่มีรูปทรงเลขาคณิตนะคะ หลายรูปทรงเลย ซึ่งเป็นผลงานในรายวิชานำเสนองานศิลปะประดิษฐ์ สาขานวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผลงานชิ้นนี้นะคะ สามารถนำไปต่อยอดหรือว่าสร้างรายได้ในครอบครัวและวิสาหกิจชุมชนได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็คือทำตามในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ